ช่วงยุคดีโวเนียนประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบ ล้านปีก่อน แผ่นเปลือกโลกอินโดจีนได้แยกตัวออกจากแผ่นเปลือกโลกใหญ่กอนวานาในซีกโลกใต้ ต่อมาในช่วงยุคเพอร์เมียนตอนต้นประมาณ สองร้อยเก้าสิบ ล้านปี แผ่นเปลือกโลกชานไทยก็ได้แยกตัวออกจากแผ่นเปลือกโลกใหญ่กอนวานาด้วย โดยมีทะเลเททิสโบราณคั่นอยู่ระหว่างแผ่นเปลือกโลกอินโดจีนและชานไทย มีการสะสมตัวของตะกอนคาร์บอเนตในทะเล เกิดเป็นชั้นหินปูนหนาภายใต้สภาพอากาศอบอุ่น พบซากดึกดำบรรพ์จำพวกปะการัง พลับพลึงทะเล และฟูซูรินิดจำนวนมาก รวมทั้งหอยบินยักษ์ในหินปูนในแถบอำเภอปากช่อง ช่วงยุคเพอร์เมียนตอนปลายถึงยุคไทรแอสซิกตอนต้นประมาณ สองร้อยเก้าสิบ ล้านปีก่อน แผ่นเปลือกโลกใต้ทะเลเททิสโบราณด้านตะวันตก มุดตัวใต้แผ่นเปลือกโลกชานไทย ทำให้เกิดแนวรอยคดโค้งหรือแนวภูเขาไฟสุโขทัยในด้านตะวันออกของแผ่นเปลือกโลกชานไทย ขณะที่แผ่นเปลือกโลกใต้ทะเลเททิสด้านตะวันออก มุดตัวใต้แผ่นเปลือกโลกอินโดจีน ทำให้เกิดแนวรอยคดโค้งหรือแนวภูเขาไฟเลยเพชรบูรณ์ในด้านตะวันตกของแผ่นเปลือกโลกอินโดจีน เหตุการณ์สำคัญช่วงเวลานี้คือการเกิดกิจกรรมภูเขาไฟและการก่อตัวของเทือกเขาอินโดจีน ช่วงยุคไทรแอสซิกตอนปลายประมาณ สองร้อยยี่สิบ ล้านปีก่อน แผ่นเปลือกโลกอินโดจีนและแผ่นเปลือกโลกชานไทยได้ชนกันอย่างสมบูรณ์ และทะเลเททิสโบราณถูกปิดตัวลง การชนกันของแผ่นเปลือกโลกทั้งสองแผ่นนี้ได้ทำให้เกิดแรงบีบอัดมหาศาล ส่งผลให้หินปูนในหมวดหินต่างๆของกลุ่มหินสระบุรี แถบอำเภอปากช่อง มวกเหล็ก ลำสนธิ เกิดการคดโค้ง ส่งผลให้แผ่นเปลือกโลกอินโดจีนส่วนใหญ่ ยกตัวสูงเหนือระดับน้ำทะเล เกิดกระบวนการกัดเซาะในพื้นที่สูง และพัดพาตะกอนไปสะสมตามที่ราบลุ่มเชิงเขา และตามหนองน้ำ เกิดเป็นชุดชั้นหินแรกของกลุ่มหินโคราช คือ หมวดหินห้วยหินลาด ตามมาด้วยหมวดหินน้ำพอง ภูกระดึง พระวิหาร เสาขัว ภูพาน มหาสารคาม และหมวดหินภูทอก ตลอดช่วงเวลายาวนานประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านปี เกิดเป็นชุดชั้นหินที่หนากว่า สี่พัน เมตร เรียกว่ากลุ่มหินโคราช ครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของภาคอีสานและบางส่วนของประเทศลาวและกัมพูชา ช่วงยุคพาลีโอจีนประมาณ ห้าสิบ ล้านปีก่อน แผ่นเปลือกโลกอินเดียได้เคลื่อนที่มาชนแผ่นเปลือกโลกยูเรเชีย เรียกเหตุการณ์นี้ว่าการก่อเทือกเขาหิมาลัย การชนกันในครั้งนี้ส่งผลให้เกิดการดันตัวสูงขึ้นของแนวเทือกเขาเพชรบูรณ์ ดงพญาเย็น และเทือกเขาสันกำแพง กลุ่มหินโคราชเกิดการคดโค้งและยกตัวขึ้นเป็นที่ราบสูง พร้อมกับการเกิดเป็นเทือกเขาสูงในอำเภอวังน้ำเขียว ปากช่อง เกิดแอ่งโคราช เทือกเขาภูพาน และแอ่งสกลนคร ช่วงยุคนีโอจีนประมาณ ยี่สิบ ล้านปีก่อน กระบวนการกัดกร่อนพื้นที่สูงแถบอำเภอวังน้ำเขียว ปากช่อง โดยแม่น้ำบรรพกาลหลายสาย และที่เหลืออยู่เช่น รำพะเพิง รำตะคอง ได้ทำให้ภูเขาสูงแถบอำเภอดังกล่าว ลดระดับลงจนถึงยุคปัจจุบัน หรือยุคควอเทอร์นารี จึงปรากฏภูมิประเทศของชั้นหินทรายที่ต้านทาน ที่เป็นชั้นหินเอียงเหลืออยู่เป็นภูเขาสองแนวขนานกัน ของหมวดหินพระวิหารและหมวดหินภูพาน สลับกับชั้นหินที่ไม่ต้านทานที่รองรับอยู่ คือหมวดหินภูกระดึง และหมวดหินเสาขัวตามลำดับ ภูเขาที่มีลักษณะไหล่เขา ด้านหนึ่งชัน ด้านหนึ่งลาด ในพื้นที่สี่หมวดหินดังกล่าวนี้ เรียกว่าเขามีดอิโต้ หรือเขาเควสตา เช่น เขาขนานจิต เขายายเที่ยง ภูผาสูง หรือเขาพริก เขาปืนแตก เป็นต้น และการก่อตัวของเขาสองแนวขนานกันนี้ เรียกว่าเขาเควสตาคู่ขนาน หรือ Double Cuesta ซึ่งเห็นได้ชัดเจนในพื้นที่ด้านตะวันตก และตะวันตกเฉียงใต้ของโคราชจีโอพาร์ค และจังหวัดนครราชสีมา ส่วนตะกอนกรวดทราย ทรายแป้ง และดินเหนียวที่ถูกพัดพาจากที่สูง รวมทั้งในพื้นที่อำเภอสีคิ้ว สูงเนิน โดยธารน้ำบรรพกาลไปทับถมในพื้นที่ต่ำของแอ่งโคราช เกิดเป็นชั้นตะกอนร่วนหนาเกือบ หกสิบ เมตรที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติ เมื่อบรรจบกับแม่น้ำมูล ความอุดมสมบูรณ์ในพื้นที่ดังกล่าว ด้วยพืชพันธุ์ธรรมชาติและสัตว์ป่าในที่ราบลุ่มต่อเนื่องยาวนานกว่า สิบหก ล้านปีก่อน กับการเกิดภัยพิบัติตามธรรมชาติในบางช่วงเวลา เช่น น้ำหลากท่วม หรือพายุรุนแรง ภัยพิบัติจากวัตถุนอกโลกพุ่งชน ทำให้พื้นที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติและอำเภอใกล้เคียง เป็นพื้นที่ที่มีสภาพธรรมชาติ เหมาะต่อการสะสมตัวของซากพืช ซากสัตว์ เกิดเป็นแหล่งซากดึกดำบรรพ์สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ยุคนีโอจีน ควอเทอร์นารีที่สำคัญแห่งหนึ่งของโลก